ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ วันนี้ก็อยู่กับอีเวนต์จี้ Dark นะครับ เป็นจี้ Dark เรหลังที่เพิ่งเข้ามาและมีจี้ใหม่แบบ Dark เข้ามาด้วยนะ มี Dark โดนบริการหุ่นไล่กา หลุมดำ Dimension บัตรเชิญเนรเทศ เรืออากาศโล่ แล้วก็หมวกหมัด และก็ปืนฟองสบู่ Discharge และเป็นโดรนก๊อปปี้ระเบิดและค้อน teleport ในจี้เนี้ยผมบอกเลยว่าใครที่จะทำในเวนนี้จริงๆ ผมแนะนำเป็นหลุมดำ Dimension ที่ดีที่สุด ถ้าจี้รองลงมาเนี่ยผมแนะนำเป็นเรืออวกาศโล่และเป็นบัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ส่วนจี้อื่นผมไม่ค่อยมอง ไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าจี้เนี้ยอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับค้อน teleport ถ้าใครจะทำนะครับ ส่วนเว้นเนี้ยคือที่ผมเล็งไว้อะมีอยู่จี้หนึ่งครับ คุณรู้ไหมว่าจี้อะไร นั่นสิ ไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้บอกไงครับ ใช่แล้วจี้ที่ฉันเล็งไว้นั้นก็คือ ตื่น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  ยังไอสัตว์ยังไม่เริ่มอีก คือจี้ผมเล็งไว้อะคือจี้บัตรเชิญเนรเทศ เพราะว่าผมอยากได้จี้เรียกอะแบบมันมีไอเนี่ยป้องกัน2ครั้งด้วยผมเลยอยาก ลองสุ่มดูเว้นเนี้ยสัก1,000ก่อนว่ามันออกไหมถ้า 1,000 เนี่ย A บวกออกไม่ดีผมก็จะข้ามนะ เพราะ A บวกต้องเก็บ8อันนะ S ก็คือต้องใช้4อัน ก็เลยแบบ อยากลองเชิงกัน เนี่ยเพราะว่ากิจกรรมเนี้ย มีอันนี้มาให้แลกเพชรด้วยนะ ระหว่างรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยนะ โอเค ส่วน A บวกต้องเก็บทั้งหมดกี่อันนะ8 A 3 A 12เดี๋ยวลองดูสักเนี่ย 9,000 เอ้ย950พูดสิไม่ใช่ 9,000 นะฮะ อยากลองไงถ้ามันออกดีผมก็จะทำไง แต่ถ้ามันไม่ออกผมก็อาจจะข้าม เอาจริงเว้นนี้ตอนแรกก็กะจะข้ามแต่ใจอีกใจหนึ่งก็ยังอยากทำอยู่เนาะ ก็ขออภัยช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้คำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย ถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ โห A บวกมาเยอะอยู่นะ แต่แม่งไม่ได้ไงประเด็นอะ ก็น่าจะรู้ผลกันแล้วปะถ้างี้ นั่นไง โอ้แม่งไม่มาจริงๆ ก็ นะ ผมก็คงจะข้าม เพราะว่า มันเกินไปว่ะ มันไม่ได้เลยอะ ถ้าได้สัก2ชิ้นอะผมทำอยู่นะ เอาจริงเพชรน้อยด้วยแม่งไม่ควรทำหรอก เอาจริงอะผมอะ ได้ A มาก็ไม่น่าจะได้ใช้ <coughs> เฮ้ย โอ้ย แล้วมาจามอะไรตอนกวาดคลิปเนี่ย ตามนั้น 950 เพชรไม่ได้เอบวกสักชิ้น อย่างน้อยถ้ามาสักชิ้นให้เห็นหน้าเนี่ยก็อาจจะทำนะ ส่วนมีกิจกรรมอะไรมาอีกอะจี้เครื่องอะโอ้โหอันนี้ก็น่าเติม แต่ว่าก็ผมว่าเก็บเงินดีกว่า ผมไม่ค่อยแนะนำให้เติมเท่าไหร่นะ อันนี้กล่องอัญมณี costume เดือนนี่เหรอ น่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าผมคงไม่เติม ก็เวนเนี้ยหลักๆอ่ะ ถ้าใครจะทำจริงๆ ผมขอแนะนำว่าให้ทำจี้นี้เลยครับ หลุมดำ dimension รองลงมาเป็น เรืออวกาศโล่สำหรับคนที่ยังไม่มีชาร์จโล่รองลงมาเป็นบัตรเชิญราชาที่อยู่ในประเทศ และเป็นคอน teleport แล้วก็โดนก๊อปปี้นะ ส่วนปืน discharge กับหมวกหมัด แล้วก็ โดนบริการหุ่นไล่กาแบบ dark เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ คือใครข้ามได้ไปเนี่ยก็ข้ามได้นะ ถ้าใครที่มีจี้เหล่านี้แล้วอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมขออภัยด้วยนะครับ